ไหว ครับครับหวัดดีหวัดดี
อ่ะ
ดังคักเลยนี่
โอ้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 ฝ่าปีนเลยฝ่าปีนเลยพี่น้อง
เนาะ เออ
คนรูปหล่อเนาะ
ไอ้ยา
โอ้
คนรูปหล่อน้ำใจดีหน้าตาอ้อๆคนสวยซะด้วย
เออ
อิหยังก่อน อิหยังก่อนไปพ่ออิหยังก่อนไปเท่าเนี่ย
แล้วก็เท่าเนี่ยพอ
เออว่าสุขฟังเนี่ย
เออเออ พ่ออย่างพ่อ
พอเต้าอ่ะ เปลวเต้าไม่ใช่
โอ้เตา เขาเจ้าออกมา
เออ
เออ
เตาเขาเจ้าออกมาเตาหวยเขาเจ้าไปใช้แบดเขาเจ้าไปพ่อมัน
อืม
เขาเจ้าเลยมาให้เอามาให้ก็เลยรับเอาเขาเจ้า แม่ยังนี่ถุงอย่างวะเตาว่าท่านเจ้าไปยังมาให้เจ้าว่าท่าน ให้เจ้ากะเอาบ่ไปหยัง เจ้าสิขายอยู่บ่
เออ
แล้วถ้าเจ้าสิให้ซอยได้เก่าเพราะได้ซื้อยาสูบมาซ่าน
ครับครับ
ก็เลยว่าเอาก็เอา
อืม
ก็เลยเอาให้เลยให้30 บาท
ใหญ่ไม่ได้ไม่ได้
เอา ว่าไงเนี่ยสองมือพี่ดิ
ว่า
โอ
ไง้เนี่ย
ในขนาดไหนพ่อ
โอ้ยพี่แล้วสองมือพี่
โอ้
เลยอุ้มมองสิเนาะ
เอา
ยกเอ้ยนี่ว่ะ
โตซ้ำไหนพ่อยกข้างให้เบิ่งอีกแน่
ตัวใหญ่เพี้ยสองมือจ้ะ
ใส่ใส่ใส่
มันแม่นอีหยังคือสิใหญ่แท้
เตา
เต่าอะไรพ่อ
ว่ามันโตซ้ำพี่เลยบ่
ธรรมชาติเตาหน้าเขานี่แหละ
<laughs> เต่าธรรมชาติ
เตาธรรมชาติ
เออ
อยู่ไสเราไปปล่อยแล้วบ่
ก็เลยขอไถ่ถอนชีวิตเขา30
ว่าแล้ว
บาทเด้อ
อันนี้ไม่ได้บอกเลขเป็นวะ
บัว ขอไถ่ถอนชีวิตเขา นี่ฮอดเมื่อเพิ่งเย็นยันเขาขามัน ก็เลยว่าปล่อยในวัดสาวัด พอดีพระอาจารย์มันบินบาตมาไม่ยังละพอว่าท่านมันว่า
เออ เออ
ไว้ว่าเสี่ยวเตาไปปล่อยวัด เขาสิฆ่าศัตรูเรา
ครับ
เตาน่ะเลี้ยงตวนสงสาร
ครับ
ก็เลยว่าให้ถอนชีวิตเขาไว้ แต่นี้ฮอดมาเพิ่งเย็น
อืม
อยู่ในวัดมันสิอยู่ซุ่มจนเย็นเด้
ครับ
ก็เลยว่าเอามาต่อเอามาปล่อยไว้ในวัดก็เลยก็บอกเขาว่าเธอ มาต่อชีวิตซอยเจ้าเด้อ งวดสิมาพวกข้าคือเลขคือหวย
ครับ
เมื่อล่างกับช่วงดวงวิญญาณในสถิตมาบอกเลขก็ได้
เออ
ให้ถอนชีวิตไว้ให้เด้อ
โอ
เอาอยู่ใน้วัดในบ้านเลยล่ะบ่มีผู้ศัตรู
เออเออ
เออ
ก็เลยว่าสินะบอกเรา
เออ พ่อไปไถ่ชีวิตเขา
ไถ่ชีวิตเขาเอาไป
กี่บาทนะ
30 บาท
30 บาท
ไอ้ยา
ก็เลยครบหลังบอกก็เลยจะปล่อยหมดเลยปล่อยไปเจ้าตัวนั้นลงไปกลางสา
เออ
เออ
ร้อยองลองอยู่สิล่ะย่านหน้าขึ้นมาเบิ่งเขาเส
โอ้
เออ
ว่ากูบ่ตายหรอกสิว่าแล้ววะ
เออ
อืม
ความคิดของมันเนาะ
สิให้โชคเด้
ครับ
คันอยู่น้ำเขาเขาก็สิฆ่ากู
คือบ่ซองเบิ่งเลขหลังเต่าเนี่ย
บ่เบิ่ง มันจะเศร้าหลายพ่อสุหลวนบ่เห็นหู
เขาคือขายให้ถือแค่30 บาท
เขาว่าสิเบ้าดอก
เออ
ก็เลยให้เขาไป
โอ้เฮาซื้อเอาไทยชีวิต
ก็คาน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์เขา ค่ายาเขาจะหา
เอา30ไปเสี่ยงโชคไหม
ฮะ
เอา30ไปเสี่ยงโชคปะ
บ่
บอก เอาทำไม ถ้ามันมา 30จะไม่เสียดายวะ
พ่อรอเลขฝัน
บ่
พ่อรอเลขฝัน
เบิ่งก่อนแหมเบิ่งพื้นที่มันก่อน
อืม
ว่ามันจะตรงกันไหมเนาะ
มันสิมาจังไดแบบใดมันสิมีอยู่ฟอร์มอยู่สาม
พอกินเต่าดีดีเด้
สี่ฟอร์มนี่เด้
เออ
บัดนี้เราไปฟังเทศน์
บ่มันสิว่าเอาล่ะก็ซื้อเงินซื้อได้ปล่อยเลยบ่แม่น
พระเทศน์
ต้องรู้ฟอร์มมันสิลงตัวบ่ลง
ปลาเจ็ด
ที่ว่าเลขล็อกกองสลากนั่นเหรอพ่อ
ถุงเพียงหัวเข่าเนี่ยก็บ่ทอขา
เออ
มาไป
เต่าตัวเดียว
มาแบบ
เลข
ว่าซั่น
นั้นบ่แล้วเลขว่าใกล้สิ
ตัวนั้น
พอได้เซากิน
ออก
อ๋
เต่าเลย
บ่
ใกล้มือมันสิออกจังมือเนี่ย
อ
เออ
ยามมื้อเช้ากลางคืนเฮานั่งเบิ่งเลย
อืม
เฮานั่งเบิ่งเด้
มานั่งเบิ่งมันนี่ติ
นั่งเบิ่งเขาสิบอกดอกเขาสิเข้าไปนั่นล่ะนี่ต่างประเทศต่างหยังต่างชุมชนมีหยังเขาสื่อสารนำชุมชนหมู่บ้านนี่แหละ
เลขล็อกกองสลาก
เลขกองสลากเขา
มันแม่นไหมล่ะพ่อ
ที่เป็นว่องล้อมาเขาจะให้มาเป็นตาตารางเขาก็เบิ่งนั่งต่อจงเบิ่งเขาสิบอก
เออ
ต้องจ้องเบิ่งอยู่ในหันล่ะติ
จ้องเบิ่งหันบ่หนีไปซะข่าวอย่างเดียว อยาก
บัดนี้
ถูกอยากกินน้ำแล้วเราก็กินอยากกาแฟข้าวส้มข้าวก็นั่งเบิ่ง
เออ เดี๋ยวมันไม่ทัน
มันสิบ่ทันเขาคันบ่ทันแล้วคือจบไปเลย
เต่านี่แซ่บๆเด้
โอ้
งวดหน้าไปเลย
มันไม่เขาเห็นเลยติพ่อจังได
ไม่เห็นเป็นตัวมัน
สามตัวเลยบอกพ่อ
แต่ว่าต้องพอ
มันบ่แม่นสามตัวมันจะเป็นเลขห้าตัว
ห้าตัว
เป็นเลขห้าตัว
มันเป็นเลขวงล้อเขาตั้งวงล้อไว้
เราไปอยู่บ้านสังค้อม5 ปี
เออเออ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
โอ้เราจะบ่กินเต่า
พอแค่หลักหมื่นหลักแสนบ่มี
บาดนี้เราไปฟังเทศน์
โอ้
แค่หลักหมื่นแล้วก็จบ
พระเทศน์ให้ฟัง
มันจะมาประกอบกันตัวนี้
ว่าฆ่าปลา
แล้วผู้ใดฝันมาจังไดเขามาประกอบกันเนี่ยเบิ่งมันจะลงตัวกับเขาให้มาบ่
ฆ่าปลาสิจักโตจนเจ็ดเพียงหัวเข่าลงไป แม่นจนร้อยๆพันๆโต
ครับ
คันเขาให้มามันลงตัวปั๊บหยุม
ก็ยังบ่บาดทอเต่าขาตัว
เอ๊ะ
หยุมเลยติ
เดียว
มัน หยุมมันปล่อยเลย
ไอ้ยา
บ่มีพลาดเป้า
สิบ่หยากากสาดคือหลอกบ่หันนี่ติ
ว้ายนะเอาแบบนั้นพอเฮ็ดแบบนั้นเลย
เออ
2-3 งวดแล้ว
โอ้
4 งวดพลาดงวดเดียว
สี่งวดพันงวดเดียว
พลาดงวดเดียว งวด316เนี่ย
เออ
พลาดแค่นั้นแหละ ซื้อ326
เออ
362แล้วก็3ตัวเอเล่เลย
มันจะออกเล่ายังมาเลี้ยงสามตัวเลยจน
ทั้งเรือมันอยู่ทั้ง
เออนั่นแหละ
เอเล่เลย
อันนั้นเป็นเลขไทย
ทั้งเรือมันเนี่ย
เออ
แต่ว่ามันออกเลขเล่าเดี๋ยวบัด
เออ
เออ
อาญะเลยท่าน
อายะเลย
แกเยี่ยงว่า
สามตัวแตกเลยติ
มันออก3ตัวแตกเลยนะ
โอ้
มันที่แม่นแบบนั้น
เออ
เอา เขาเรียกแค่ไทยเลยละ แซ่บหวานหวานมันเนี่ยนะกรอบๆนะ
โอ้
ป้ายทะเบียนรถ84ก็บ่เอาว่าซั่นเรา
บ่เบ้าแล้ว
ตัดทิ่มเลยเอาสามตัวอย่างเดียวซั่นเราว่า
3ตัวยังเหมือน
โอ้โธ่
โอ้
บัดนี้กระถาเพิ่นซะก่อนบ่หรือจังได
มักม่วนเลขบน
เออ
เออ
มักม่วนเลขบนบ่มักเลขล่าง
อืม
มันมาลักษณะแบบนั้น
ของพ่อส่วนมากเป็นบนเหรอครับพ่อ
บนเบิดบอกว่าจะซื้อล่างมันเปลี่ยนเงิน เงินซื้อเลขล่างซื้อเลขบนเบิด
อิหยังก็ ซื้ออิหยังก่อนเปลืองเงิน
เงินจะไปซื้อเลขล่างก็ต้องไปซื้อเลขบนบัดซา
เออ
อย่าไปซื้อเลขล่าง
เอาบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว หยุมอย่างเดียว
นุ่มอย่างเดียว
ออกหนาๆเลย
อืม ออกแบบใดก็พ่อ
4 งวดเด้
เออ
โอ
เออ้
8 9 5 9 5ถูก8 9 5ก็ถูก
เออ
เออ
อืม
3 3 1 6
อืม
ซื้อ3 2 6
บ่เดี๋ยวนะงวด972นั่นเด้
บาทนี้พลาด บ่3316ว่าเขาซื้อ326
อืม
ครับ
พลาดแต้มเดียว เออ บ่นี่ว่าอันว่ามันออกอ่ะยังอ่ะ972
เออ
972ซื้อ297
โอ้
สามตัว
งวดนั้นถึงโต๊ดไป
ตัวละ500ตัวละพันมาเลยตัวมากพันตัวไม่หนักก็ต้อง
ไอ้ยา
500 มันที่หยาบ่บัดนี้
เออ หยาเนาะ
สองตัวหยุมใส่จังๆเลย
อืม
อืม
เว้ยกระเป๋าจนจอย
เออ
เลขออกมาออก972โอ้ยมันก็บอกว่า297ซะหน่อย
เออ
ถ้าออก 297โอ้ยเอาสอบปุ๋ยไปแซ่เงิน
<laughs>
ที่หลายๆ บิลเรียกยังเก็บไว้อยู่เด้
อืม
งวดนี้ยังไม่ฝัน
วันนี้ยังพระท่านฝัน
อืมแต่ว่าไปไถ่ชีวิตเต่าคือกี่บาทนะพ่อ
เอาเขาไปยามเบ็ดยามมองอยู่หัวอยู่ห้อง
เออ
เออ
ครับ
เขาเลยขึ้นมาเขามาให้
เออ
ก็เลยถามเขาว่าจังซี่ว่าอันพ่อตาท่าน ผมได้ต่อมาท่านเตาอยู่ใสได้สองอย่างเนี่ยแหละท่านเขาก็เลยมาให้
อืม เออ
<coughs> มาให้ก็เลยว่าเอาจังซี่ ตัวเสียวจักบาท
อืม
เออ
แล้วถ้าพ่อตาสิให้
ครับ
ถ้าสั่นพ่อตาขอไทยถอนชีวิตผมได้จัก30 บาท
30 บาท
ตัวจะวางไหนก็แล้วถ้าพ่อตาสิให้ ว่าได้ค่าน้ำมันรถ ครับซื้อยาสูบไปท่านบอกอยากก็ให้เงินเขา30 บาท
โอ
อืม
ก็เลย้ว่าขังไว้คืนหนึ่งมื้อคืนเนี่ย
ครับ
มื้อเช้ามาหัวตาสว่างก็เลยไปไว้วัด
อืม
ก็เลยตบหลังบอกเราบอกเต่าน่ะ
เออวัดจังไหนพ่อ
ตบหลังมันตัวใหญ่เนาะจับไว้ก็ตบ พอใส่สอนชีวิตเด้ออยู่ห้องอยู่ห้วยเขาจะขาเขาจะไปต้มเขาจะไปผัดเผ็ด
เออ
มานี่มาอยู่นี่ก็อยู่ซุ้มเย็นๆนี่ฮ้อนมาเพิ่งเย็นเด้อ
อืม
ในวัดนี่อยู่ซุ้มเย็นๆให้พวกขาไม่โชคไม่ลาภเมื่อร่างขอซอง ให้ไปบอกเลขบอกหวยรวยลอตเตอรี่เพราะได้กินในท่านวัดมาเด้อใส่สอนชีวิตเอาเจ้าไปซะเด้อบัดนี้เด้อว่าอยู่หลังแล้วก็ลอยลอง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 
โอ
ครับ
ลอยลอง้ลองไปฮอดกลางๆอยู่เด้อบัด แยกหน้ามาเบิ่งเฮา
เออ
บายบายว่ากันยัง
บ๊ายบาย
บอกเจ้าน่ะมือเศร้าน่ะ
เออ
ไปไถ่ชีวิตกี่บาทนะพ่อ
30 บาท
30 บาท
เออ
เขาเจตนาให้เขาอะนะ